สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับผมนะครับคลิปนี้ก็ มีชุดเวทีมาให้ชมมาให้ดูสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับ งานโต๊ะของ ฮิมุระนะครับหรือว่าลีทองจีนะครับหลายคนก็น่าจะจำกันได้นะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์ของผมเลยนะครับสั่งผลิตเองเลย นะครับก็ ตัวนี้นี่นะครับเป็นชุดโต๊ะนะครับ ก็คือถ้าเป็นชุดเวทีอ่ะผมจะยึดน็อตให้เลยนะครับนี่ จะมีน็อตแบบนี้นะครับแล้วก็ ส่วนแป้นรับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่แป้นรับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ งานเป็นสเตนเลสก็คือ เม็ดยี่สิบคูณเม็ดยี่สิบนะครับตัวนี้ผมให้ดูเป็นตัวสูง แปดสิบนะครับก็คือถ้าทำเวทีพี่น้องจะเอาเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะครับก็คือขนาด อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะหกสิบเนาะนะครับราคาตัวนี้เม็ดยี่ คูณเม็ดยี่สูงแปดสิบราคาก็ที่ผมลงให้เลยใครที่สนใจสั่งได้นะครับ งานสวยๆเลยนี่นะครับน็อตผมจัดให้แบบนี้เลย นี่ขันลงไปแบบนี้เลย นะครับ นี่นะครับก็คือขันยึดไปเลย ตัวนี้ผมจะมีเป็นขอบเหล็กแบบนี้ให้นะครับก็คือเนี่ยครับส่วนด้านล่าง ตัวอื่นก็จะเป็นแป้นรับทุกตัวเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ากระดานจะทะลุแน่นอนเพราะว่าเรามีแหวนรองแป้นแบบนี้ให้ นะครับกาวอัดให้เต็มแผ่นนะครับขาปรับระดับได้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นขาปรับระดับได้นะครับ งานเป็นสแตนเลสน็อตไม่มีหลุดนะครับเป็น เลสอย่างดีเลยแข็งแรงมากตัวนี้ขึ้นแบบ กระโดดขยมได้สบายเลยนะครับใครที่จะ เอาไปใช้งาน organize หรือว่างานอะไรก็ติดต่อมาได้ตัวนี้สูงแปดสิบนะครับราคาที่ลงให้เอาสูงหกสิบเดี๋ยวลดให้นะครับเอาสูงหกสิบ เดี๋ยวผมลดให้ใครสนใจโทรมานะเบอร์นะครับตัวนี้ส่งได้นะครับตัวนี้ส่งได้อยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนทักกันเข้ามาได้นะครับสวยๆเลย งานเป็นของลีทองจีเด้อตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็น น็อตกากบาทปรับระดับได้ด้วยนะครับนี่ เงาวับครับผมงานทุกชิ้นปัดเลดเงาวับทุกตัว สนใจโทรมานะครับพี่น้องใครที่จะเอานะครับจะเอาไปทำเวทีมีสูงหกสิบแล้วก็มีแปดสิบหรือว่าจะเป็นตัว ขายดีก็จะเป็นตัวเม็ดยี่สิบ หกสิบ หกสิบก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันขอบคุณมากแล้วกันครับผม